สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คอร์สเรียนการพัฒนาแอปพลิเคชันด้วย AppSheet นะครับ วันนี้นะครับมาพบกันกับโค้ชโต้งนะครับจาก AppSheet ThaiDev นะครับ ซึ่งตัวผมเองก็เป็นแอดมินของแฟนเพจแล้วก็ YouTube Channel ที่ชื่อ AppSheet ThaiDev นะครับ ซึ่ง ตัวผมเองนะครับก็ศึกษาค้นคว้าคลุกคลีอยู่กับ AppSheet เนี่ยมาเป็นระยะเวลาประมาณ 5 ปีแล้ว นะครับ ก็ในวันนี้ก็จะนำประสบการณ์ที่มีนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆกันมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคอร์สเรียนนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะเน้นในเรื่องของการลงมือทำนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานได้จริงนะครับ สำหรับในคอร์สนี้นะครับก็จะมีความพิเศษก็คือ คุณทุกท่านที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ สามารถจะพัฒนาแอปพลิเคชันของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องมีพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมเลยนะครับ ไม่ต้องเคยทำโปรแกรมเขียนแอปเขียนอะไรมาก่อนนะครับ ก็จะสามารถทำแอปพลิเคชันด้วยตัวของคุณเองได้นะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็นแบบ no code นั่นเอง นะครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับ ความพิเศษของคอร์สนี้ก็คือหลังจากที่คุณเรียนจบนะครับ คุณจะสามารถนำแอปพลิเคชันที่ได้จากการเรียนนี่แหละไปใช้งานได้จริงนะครับ ไปใช้งาน กับชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมเตรียมมาให้ก็คือ เป็นแอปพลิเคชัน Inventory Tool นะครับ หรือเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการ บริหารจัดการคลังสินค้านั่นเอง นะครับ สิ่งที่คุณจะได้เรียนในบทเรียนนะครับ ก็คือ เริ่มต้นจากการคิดออกแบบแอปพลิเคชันก่อนเลยครับ อันดับแรกนะครับว่าสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเราจะมีมุมมองการคิดยังไงในการทำแอปพลิเคชันนะครับ พอหลังจากนั้นแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเข้าสู่บทเรียนของการสร้างฐานข้อมูลแล้วนะครับ สร้างฐานข้อมูลเสร็จนะครับ เราก็จะมาออกแบบเกี่ยวกับหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับ ว่าจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน User ถึงจะใช้งานได้ง่ายนะครับ User Experience เป็นแบบไหนนะครับ ซึ่ง AppSheet เขาก็จะมีเตรียมมาไว้ให้รับรองว่าใช้งานได้ง่ายแน่นอนนะครับ จากการจัดการรูปร่างหน้าตาเสร็จเรียบร้อยเสร็จนะครับ เราก็จะเข้าสู่บทเรียนของการกำหนดเงื่อนไขต่างๆของแอปพลิเคชันเรานะครับ ให้สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ มีความอัจฉริยะมากขึ้นนะครับ เข้าใจเรียนรู้ได้ง่ายนะครับ พอหลังจากนั้นแล้วนะครับทำแอปพลิเคชันเสร็จเราก็จะแชร์ให้คนอื่นใช้งานนะครับ ซึ่งแชร์ไปแล้วเนี่ยเราก็จะให้เขาสามารถติดตั้งใช้งานได้จริงในมือถือนะครับ หรือในแท็บเล็ตในเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะเข้าสู่ของการติดตั้งใช้งานได้จริงนะครับ สำหรับในคอร์สนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับ คอร์สนี้นะครับ สามารถที่จะใช้งานได้กับบุคคลทั่วไปเลยนะครับสำหรับคนทั่วไปที่มีความสนใจในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับหรือจะเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ ที่มีความสนใจในการพัฒนาแอปนะครับหรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับตั้งแต่ขนาดเล็กร้านเล็กๆนะครับจนขนาดใหญ่นะครับที่จะนำไปใช้งานในองค์กรในหน่วยงานเล็กๆของตัวเองก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่ง นักเรียนนักศึกษานะครับก็สามารถนำไปพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันที่จะทำเป็นโปรเจกต์นะครับหรือว่าจะเป็นการนำมาใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันของเราเองก็ได้ นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะได้จากการเรียนรู้นี้นะครับก็ เราจะสามารถนำไปต่อยอดพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันของเราเองได้นะครับซึ่งก็นำไปใช้งานในธุรกิจนำไปใช้งานในองค์กรของเราเองนะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการยกระดับพัฒนา กระบวนงานเดิมที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไปในอนาคต นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนมีไอเดียอยู่ในหัวแล้วแหละนะครับแล้วก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาที่อยากจะพัฒนาแอปพลิเคชันเราคงจะมองภาพออกแล้วนะครับว่าจะนำไปใช้กับตรงไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันในเนื้อหาบทเรียนของคอร์สนี้นะครับคอร์สพัฒนาแอปพลิเคชันด้วย AppSheet นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับไปพบกันเลย